Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1103 การเติบโตอย่างมาก ผลประโยชน์ก็เข้ามา แม้ว่าแม่น้ำแห่งดาบจะไม่ใช่แม่น้ำดาบไร้ขอบเขตที่แท้จริงจากโลกแห่งเทพเจ้าแต่ดาบทุกเล่มที่ประกอบขึ้นเป็นอาวุธระดับเทพและพวกมันทั้งหมดกำลังเคลื่อนไปตามเส้นทางที่กำหนดซึ่งสอดคล้องกับสวรรค์ทำให้เกิดคำถามว่าใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาจริงๆตามข่าวลือเมื่อสาวกของผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณขาดดาบพวกเขาจะมาที่นี่และค้นหาดาบที่พวกเขาเชื่อมโยงด้วยโชคชะตา น่าเศร้าสำหรับพวกเขาหยางฉีกำลังจะจัดการเรื่องทั้งหมด แน่นอนว่าแม้จะมีฐานการบ่มเพาะลังของหยางฉีการจะยึดครองแม่น้ำแห่งดาบทั้งสายนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย โชคดีที่เขามีแผนผังราชันหมื่นโลกคอยช่วยเหลือกระแสน้ำวนพุ่งเข้ามาพัดไปข้างหน้าและเริ่มดูดดาบจำนวนนับไม่ถ้วนทั้งหมด พวกมันกลายเป็นเหมือนน้ำวนที่ไหลเข้าสู่กระแสน้ำวนและแม้ว่ามันจะทำให้เกิดเสียงดังบ้างแต่มันก็ถูกจำกัดไว้ในพื้นที่เล็กๆเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอกได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น คลังสมบัติประกอบด้วยโลกและมิติที่เล็กกว่าจำนวนมาก ดังนั้นหนึ่งในนั้นที่ถูกทำลายไปจะไม่ดึงดูดความสนใจมากนัก หยางฉียื่นมือออกมาใช้ศาสตร์แห่งพลังปราณสองแขนงหนึ่งด้านบวกและอีกด้านด้านลบมันเป็นการผสมผสานระหว่างร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายและความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างขุมนรกและมันทำให้แม่น้ำแห่งดาบไหลเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลกเร็วยิ่งขึ้นไปอีก ไม่นานแม่น้ำก็หายไป ด้วยเหตุนี้หยางฉีจึงไปยังเป้าหมายต่อไปของเขาซึ่งไร้ความปราณีราวกับหมาป่าหรือเสือ ถัดลงมาเป็นกลุ่มของห้องโถงพระราชวังซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวังสวรรค์ที่โศกเศร้า ดังนั้นหยางฉีจึงเป็นเหมือนโจรร้ายหรือผีผู้หิวโหยที่เพิ่งปีนออกมาจากนรกหลังจากผ่านไปหลายล้านปีและพร้อมที่จะกลืนกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า เขาไม่สามารถสะบัดแขนเสื้อของชุดคลุมต่อสู้กองทัพเทพของเขาด้วยความเร็วที่มากกว่านี้ได้และทักษะการกลืนกินสวรรค์ของเขากำลังถูกใช้อย่างเต็มที่ จู่ๆงูผู้เฒ่าแห่งความสับสนวุ่นวายก็ปรากฏขึ้นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวเป็นงูและร่างกายของมนุษย์และมันเริ่มกลืนกินโลกแล้วโลกเล่าซึ่งแต่ละแห่งเต็มไปด้วยสมบัติ ย้อนกลับไปในแผนผังราชันหมื่นโลกร่างโคลนสังหารผู้เป็นอมตะได้รับทั้งหมดแล้วรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขาท้ายที่สุดแล้วสิ่งของแต่ละชิ้นจากราชาทั้ง72จะพัฒนาทักษะพลังปราณของเขาเองผลักดันระดับพลังจิตของเขาไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ในแง่หนึ่งร่างโคลนกำลังฝึกฝนการบ่มเพาะของเขาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็กำลังจัดระเบียบทรัพยากรใหม่ทั้งหมด ทุกคนต่างค้นหาวัตถุใหม่ๆเพื่อค้นหาสิ่งที่จะช่วยให้พวกเขาไปถึงระดับที่สูงขึ้นในช่วงพันปีแรกที่ผ่านไปคนของหยางฉีหลายคนถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว ในช่วงพันปีที่สองเจ้านิกายเจตจำนงสำแดงมาถึงจุดสูงสุดของระดับที่น่าสะพรึงกลัวตอนกลางต้องขอบคุณยาลูกกรเทพที่ทำจากผลไม้พลังจิตสีม่วงนอกจากนี้เขายังเชี่ยวชาญคัมภีร์ของราชายาที่น่าสะพรึงกลัวอีกด้วย คนที่สองที่ไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหยกน้ำแข็ง จนถึงปัจจุบันไม่มีใครสามารถสรุปเชิงตรรกะได้ว่ามันเติบโตอย่างไรดูเหมือนว่าจะก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องแม้ในยามหลับไหลดูเหมือนว่าจะไม่ได้ฝึกฝนการบ่มเพาะเลยราวกับว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะไปถึงสวรรค์โดยปราศจากความพยายามใดๆเลย เมื่อมันตื่นขึ้นมันก็เล่นไปรอบๆและไม่เคยขยายใหญ่ขึ้นเลยบางทีอาจเป็นเพราะเอฟเฟกต์การเปลี่ยนแปลงเวลาของแผนผังราชันหมื่นโลกไม่ได้ผลและเวลา 3,000 ปีที่ผ่านไปก็เหมือนกับ 3 วันจริงๆในช่วงที่ 3 ของช่วงเวลา 3,000 ปีหัวหน้ายอดเขาความทรงจำและยอดเขาสวรรค์ต่างก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดของระดับที่น่ากลัวในช่วงต้นผลักดันระดับพลังจิตของพวกเขาให้มากกว่า 90 เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าพวกเขาใช้ทรัพยากรการเพาะปลูกทั้งหมดไปเท่าไหร่และถ้าพวกเขาพยายามทำสิ่งนี้ในพันธมิตรจอมปราชญ์พวกเขาจะกำจัดทรัพยากรทั้งหมดของทุกนิกายรวมกันและยังคงไม่มีความคืบหน้าใดๆท้ายที่สุดแล้วทรัพยากรจำนวนมากเหล่านี้เป็นสิ่งที่แม้แต่นิกายมหาอำนาจก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ ผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณมีสิ่งที่หายากแม้แต่ในโลกของเทพเจ้า ในที่สุด 3,000 ปีผ่านไปภายในแผนผังและทั้งหยกน้ำแข็งและเจ้านิกายเจตจำนงสำแดงอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางสำหรับผู้นำนิกายเขาเป็นคนลึกลับที่ไม่เคยเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการฝึกฝนของเขา อย่างไรก็ตามเขาสนับสนุนและช่วยเหลือหยางฉีตั้งแต่วินาทีที่เขาเห็นเขาแม้ว่าเขาจะเก็บความลับที่ลึกซึ้งไว้อย่างชัดเจน แต่หยางฉีก็ไม่ชอบที่จะสอดรู้สอดเห็นรายละเอียด ในอนาคตการช่วยเหลือคนของเขาให้มากขึ้นเพื่อไปสู่ระดับที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางนั้นเป็นไปได้ยากหัวหน้ายอดเขาสวรรค์และความทรงจำต่างก็ติดอยู่ในคอขวดและดูเหมือนจะไม่สามารถบรรลุความก้าวหน้าใดๆได้โดยสิ้นเชิง มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีระดับพลังจิตมากกว่า 90 รวมถึงหยางซานพี่ชายสองคนของเขาหยางหยุนชงและหยางฮั่วหลงพี่ชายคนโตจากสมาคมอยู่ยงคงกระพันและคนอื่นๆจากอดีตทวีปมรกตเช่นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ตะวันจันทรา มันเป็นกรณีของการเติบโตอย่างมาก พันธมิตรจอมปราชญ์เพิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและมันก็ไม่ใช่ความก้าวหน้าที่เล็กน้อยในช่วง 3,000 ปีที่ผ่านมาในแผนผังราชันหมื่นโลกพันธมิตรนักปราชญ์ได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ระดับพื้นฐานที่สุด ซึ่งจะทำให้กระแสแห่งโชคชะตาดีขึ้น ตลอดเวลาที่ผ่านมาหยางฉีได้ส่งทรัพยากรเข้าไปภายในมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ เมื่อมาถึงจุดนี้หยางฉีได้ทำความสะอาดคลังเก็บสมบัติแล้วในขณะนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ลึกเข้าไปข้างในซึ่งเป็นที่ตั้งของส่วนผสมยามากมายพวกเขาถูกเก็บไว้บนแท่นบูชาขนาดมหึมาซึ่งแต่ละแท่นสร้างจากโลกอมตะที่มีระดับ 2,000 จากพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งที่ล่องลอยออกมาจากส่วนผสมของยาเห็นได้ชัดว่าพวกมันมีพลังมากเพียงใด แน่นอนหยางฉีจับพวกมันทั้งหมด ทว่าโลกของส่วนผสมยาเหล่านั้นแทบไม่เหลืออะไรเลยเมื่อเขาเดินทางต่อไปและพบสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านะนอเขาพบเทพบุตรที่ถูกผนึกซึ่งใช้เป็นสัตว์ขี่ในโลกแห่งเทพเจ้าพวกเขาทั้งหมดอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวและรวมถึงสิ่งต่างๆเช่นอัปสราฟีนิกซ์36ปีกเสือขาวปราบมังกรและนกฮูกยักษ์หน้าทวยเทพ พวกมันล้วนมีพลังมหาศาลมีความกล้าหาญในการต่อสู้อันน่าเหลือเชื่อสิ่งมีชีวิตที่แต่เดิมท่องไปในโลกแห่งเทพเจ้าแต่ถูกผู้ควบคุมจับและผนึกไว้อย่างแน่นหนาเห็นได้ชัดว่าการฝึกฝนพวกมันจะต้องใช้พลังมหาศาล มีมากมายหลายพันหลายหมื่นตัวและหยางฉีรู้ได้ทันทีว่าการมอบพวกมันให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาจะช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาอย่างงอมาก หยางฉีไม่ลังเลเลยที่จะพาพวกเขาทั้งหมดไปสิ่งเดียวที่เขาเสียใจคือไม่มีใครอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวปานกลาง เห็นได้ชัดว่ามีเพียงสัตว์พาหนะที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จัดไว้สำหรับจักรพรรดิของผู้ควบคุมซึ่งเป็นสัตว์เทพไร้หัวเมื่อจักรพรรดิเข้าสู่สนามรบบนภูเขานั้นมันเกือบจะเหมือนกับยอดฝีมือสองคนต่อสู้กันเป็นทีม หลังจากขึ้นมาแล้วหยางฉีได้รวบรวมวัสดุก่อสร้างสำหรับการสร้างคาถาเช่นเดียวกับการสร้างเทพเจ้าที่สมบูรณ์เมื่อเทียบกับสิ่งนี้รูปแบบค่ายกลเทพเจ้า 1,000 ล้านที่เขานำมาจากพระราชวังดอกไม้แห่งความสุขนั้นไม่เหมือนกับอะไรเลยมีแม้แต่รูปแบบค่ายกลที่ทรงพลังมากจนสามารถสร้างโดยเทพที่บริบูรณ์หรือเทพเจ้าสูงสุดเท่านั้น ถ้าเขาสามารถเพิ่มพวกเขาในพันธมิตรจอมปราชญ์ได้มันจะเป็นการปรับปรุงการป้องกันอย่างมาก มันแย่เกินไปที่ข้าไม่เจอเมล็ดพันธุ์พลังเทพของสุสานที่ยิ่งใหญ่เลยเขาคิดเห็นได้ชัดว่าผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณไม่ได้รับเมล็ดพลังเทพแม้แต่เม็ดเดียวซึ่งดูเหมือนจะบ่งบอกว่าพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้สืบทอดมันเหมือนกันกับบ้านแห่งเทพเดรัจฉาน ประมุขบ้านรุ่นเยาว์จากบ้านแห่งเทพเดรัจฉานได้โอ้อวดว่าพวกเขามีผู้สืบทอดบางคนแต่หลังจากที่หยางฉีเข้าควบคุมอย่างเต็มที่เขาก็พบว่านั่นเป็นเพียงเรื่องโกหก เห็นได้ชัดว่ามีมาตรฐานบางอย่างเกี่ยวกับผู้ที่จะได้รับเมล็ดพันธุ์ อาวุธเทพสมบัติเทพยาลูกกรส่วนผสมหินวิญญาณความเป็นเทพชุดเกราะกลไกสมบัติวิเศษการก่อตัวของคาถาวิญญาณเทพซากสเพพตำรานักพระเต๋าบันทึกโบราณพืชเทพบรรพกาลพลังจากโลกเทพ หยางฉีคว้าทุกสิ่ง เขาไม่ยุ่งกับการสร้างแบบจำลองเพื่อทิ้งไว้ในที่ของมันไม่น่าเป็นไปได้ที่ผู้ควบคุมจะค้นพบว่าเกิดอะไรขึ้นในเร็วๆนี้และเมื่อถึงเวลานั้นมันก็จะสายเกินไปพันธมิตรจอมปราชญ์จะแข็งแกร่งมากจนผู้ควบคุมไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ทรัพยากรของโลกแล้วโลกและถูกสร้างขึ้นในแผนผังราชันหมื่นโลก หากไม่ใช่เพราะข้อเท็จจริงที่ว่าแผนผังสามารถแบ่งทรัพยากรของโลกจำนวนนับไม่ถ้วนโดยเนื้อแท้แล้วก็คงต้องใช้เวลาหลายร้อยปีในการจัดเก็บรายการใหม่ทั้งหมด ในขณะที่กระบวนการดำเนินไปหยางฉีตัดสินใจว่าเขาจะเก็บคลังทรัพยากรของเขาไว้ในแผนผังราชันหมื่นโลกไม่ใช่พันธมิตรจอมปราชญ์ท้ายที่สุดถ้าเขาสามารถขโมยของพวกนี้จากใครสักคนมันก็เป็นไปได้เสมอที่คนอื่นจะขโมยไปจากเขาได้ ร่างโคลนของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและสมมติว่าในที่สุดเขาสามารถเอาชนะเจตจำนงของราชาผู้สังหารอมตะและเข้าควบคุมแผนผังได้อย่างสมบูรณ์เมื่อนั้นไม่มีแม้แต่เทพเจ้าเต็มตัวก็ไม่สามารถบุกเข้ามาได้3 วันผ่านไปอย่างรวดเร็วในขณะที่ 3,000 ปีผ่านไปภายในแผนผัง พันธมิตรจอมปราชญ์แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วและในไม่ช้าการก่อตัวของเทพเจ้าก็ถูกสร้างขึ้นที่นั่นทำให้พลังอันยิ่งใหญ่และโชคชะตาหมุนวนในส่วนนั้นของสุสานที่ยิ่งใหญ่ ตอนที่ 1104 คนประหลาดใจ3 วันผ่านไปคนเลี้ยงแกะผู้สังหารและโลกที่ภาคภูมิใจกำลังรอที่จะได้พบกับหยางฉีขณะที่พวกเขาทำพวกเขาจับตาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในพันธมิตรจอมปราชญ์ แน่นอนว่าพวกเขาค่อนข้างประหลาดใจกับการพัฒนาของมัน การก่อตัวของค่ายกลพระเจ้าถูกสร้างขึ้นทุกทิศทางและออร่าที่น่าสะพรึงกลัวก็กระจายออกไปทุกหนทุกแห่ง เห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนสวรรค์กำลังดำเนินการอยู่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นมีบางอย่างเช่นเสาที่สามารถค้ำยันสวรรค์และโลกได้ปรากฏขึ้นซึ่งทำหน้าที่เป็นหลักฐานของการสร้างคาถาหลักของนิกาย ดูนั่นสิผู้สังหารพูดด้วยดวงตาของเขาที่เป็นประกายทำได้ดีมากพันธมิตรจอมปราชญ์และทำได้ดีมากหยางฉีเขาทำทั้งหมดนี้ในเวลาเพียง3 วัน มันทำให้ข้านึกถึงเสาเทพผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานในสมัยโบราณเมื่อเสานั้นถูกตรึงไว้ปีศาจร้ายนับหมื่นตัวก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้อย่างไรก็ตามมันควรจะต้องใช้ส่วนผสมนับล้านจากโลกทวยเทพเจ้าไม่ควรจะทำมันได้ในโลกมนุษย์เขาทำได้ยังไง บูม เมื่อคำพูดออกจากปากของเขาภูเขาก็เริ่มสูงขึ้นภายในพันธมิตรจอมปราชญ์ หนึ่งในนั้นมี3ยอดฟัง3อำนาจสวรรค์โลกและมนุษย์ อีกอันดูเหมือนมือซึ่งมี5นิ้วแทน5ขั้นตอนและมียอดอื่นที่มี6 7 8หรือ9ยอด นั่นคือภูเขา9เทพในตำนานคนเลี้ยงแกะกล่าวขึ้นภูเขา1ต้นกำเนิดติด2ขั้วภูเขา3พลังภูเขา4ส่วนภูเขาเฟสภูเขา6ทิศภูเขา7ดาวภูเขา8ไตรลักษณ์วัง9ยอดพวกเขารวมกันเป็น9ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุด เมื่อภูเขาเทพเจ้าปรากฏขึ้นพวกมันสามารถบดขยี้ทุกสิ่งได้ภูเขาเทพทั้ง9เชื่อมต่อกับเทพผู้ยิ่งใหญ่และวิธีการสร้างพวกมันสูญหายไปนานแล้วและนั่นยังไม่พูดถึงวัสดุที่จำเป็นในการสร้างมีเพียงผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณเท่านั้นที่สามารถสร้างสิ่งนี้ได้ ถึงกระนั้นแม้แต่ผู้ควบคุมโบราณแม้จะมีส่วนผสมก็ไม่เคยสร้างมันขึ้นมาอย่างฉีทำสิ่งนี้ได้อย่างไรแล้วเขาไปเอาวัตถุดิบมาจากไหนเสาเทพเจ้าสูงสุดและภูเขาเทพเจ้าทั้ง9กับพวกเขา ผู้สังหารถอนหายใจด้วยความชื่นชมผู้สังหารกล่าวต่อว่าการสร้างภูเขาเก้าเทพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายใครก็ตามที่อยู่ต่ำกว่าระดับน่าสะพรึงกลัวระดับกลางไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้และถึงแม้จะมีแผนผังราชันหมื่นโลกตราผนึกกองทัพเทพและทักษะพลังปราณอันทรงพลังมากมายข้าก็ไม่เห็นว่ามันเป็นไปได้อย่างไร 1กำเนิด2ขั้ว3พลัง4ภาค5ภาค6ทิศ7ดาว8ไตรลักษณ์9ตำหนักคนเลี้ยงแก่ยังถอนหายใจด้วยความชื่นชม ยิ่งใหญ่มากหยางชีจัดการทั้งหมดนี้ได้อย่างไรเขาได้สมบัติทั้งหมดมาจากไหน ข้าเดาว่าเขาทำทั้งหมดนี้ในช่วง3วันที่ผ่านมาโลกที่ภาคภูมิใจกล่าวถ้าเขามีความสามารถในการทำเช่นนี้มาก่อนเขาก็คงจะมี เจ้าคิดว่าเขามีสมบัติมากพอที่จะทำทุกอย่างในเวลาเพียง3วันคนเลี้ยงแกะพูดอย่างสงสัยขุมสมบัติแบบนั้นมีอยู่ในสวรรค์มากมายที่ไหนกันแม้แต่ในพันธมิตรอสูรปีศาจเราก็ไม่มีอะไรใกล้เคียงกับระดับนั้น โลกที่ภาคภูมิใจยิ้มอย่างมีเลสไนกล่าวว่าสถานที่แห่งเดียวที่สามารถเก็บสมบัติมากมายไว้ได้คือที่ผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณถ้าการคาดเดาของข้าถูกต้องหยางฉีคงต้องใช้เวลา3วันที่ผ่านมาเพื่อแอบเข้าไปในคลังสมบัติของผู้ควบคุมและปล้นมัน จากนั้นเขาใช้วัสดุเพื่อสร้างภูเขาเทพทั้ง9ซึ่งแม้แต่เรา3คนยังทำไม่ได้ หากเราทำงานร่วมกันและเขายังสร้างเสาเทพผู้ยิ่งใหญ่เพื่อควบคุมภูเขาเทพทั้ง9ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเราไม่สามารถบุกเข้าไปในพันธมิตรจอมปราชญ์ได้ในตอนนี้แม้ว่าเราจะต้องการก็ตาม หวือ เมื่อคำพูดออกจากปากของเขากระแสพลังปราณก็ปรากฏขึ้นจากนั้นโลกที่ภาคภูมิใจก็ปิดปากของเขา ตอนนี้หยางชียืนอยู่ข้างหน้าพวกเขา เจ้าเป็นอัจฉริยะจริงๆโลกที่ภาคภูมิใจเขากล่าวเจ้าคิดออกแล้วว่าข้าทำอะไรลงไปไม่เลวไม่เลวเลยสำหรับตอนนี้ข้าต้องการแน่ใจว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นความลับที่มีแต่เราเท่านั้นที่รู้ เขาโบกมือและหมอกหนาทึบก็พวยพุ่งพุ่งขึ้นปกคลุมพันธมิตรจอมปราชญ์จนไม่สามารถมองเห็นข้างในได้เห็นได้ชัดว่าเป็นผลมาจากการสร้างคาถาที่ทรงพลัง ดวงตาของผู้สังหารเป็นประกายนั่นคือเครื่องกีดขวางโชคชะตาพระเจ้าซึ่งสามารถขัดขวางแม้กระทั่งการทำงานของสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์เจ้าสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร หยางชีหัวเราะเรียบง่ายข้าคือผู้ไร้โชคชะตามันง่ายสำหรับข้าที่จะสร้างคาถาแบบนั้น เจ้าทั้งสามคงสังเกตเห็นสิ่งที่ข้าทำสำเร็จในช่วง3วันที่ผ่านมา มีใครบ้างในพวกท่านที่สามารถฝ่าด่านที่เราตั้งไว้ข้าไม่รังเกียจที่จะมีการทดสอบเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องมีการทดสอบใดๆผู้สังหารกล่าวพวกเราไม่มีใครฝ่าด่านนั้นไปได้เจ้ามีคาถาป้องกันที่ทรงพลังอยู่ในนั้นนอกจากนี้เจ้ายังมีเสาแห่งเทพเจ้าที่โดดเด่นซึ่งควบคุมภูเขาเทพทั้ง9เจ้ายังมีปรมาจารย์ระดับกลางที่น่าสะพรึงกลัวอีกมากมายในการทำให้สิ่งต่างๆดำเนินต่อไปที่น่าประทับใจมากและนอกจากข้าจำไม่ผิดเจ้าก็มีหุ่นเชิดเทพเจ้าด้วย เจ้ามีสายตาที่เฉียบคมหยางฉีพูดพร้อมยกนิ้วโป้งให้เขาข้าวางหุ่นศพเทพเจ้าไว้ในเสาเทพเจ้าที่โดดเด่นใครก็ตามที่พยายามจะรื้อเสานั้นจะถูกฆ่าตายในทันทีไม่ว่าในกรณีใดพี่ชายผู้สังหารสำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าเจ้าแข็งแกร่งขึ้นมากในช่วง3วันที่ผ่านมาเช่นกัน นั่นคือทั้งหมดที่ต้องขอบคุณเจ้าผู้สังหารตอบอย่างเย็นชาศาสตร์แห่งพลังปราณของข้าก้าวหน้าไปมากแม้ว่าข้าจะสงสัยว่าข้าพัฒนาขึ้นมากเท่ากับเจ้าเจ้าบุกเข้าไปในคลังสมบัติของผู้ควบคุมจริงๆเหรอ ใช่ข้าทำเนื่องจากเจ้าคาดเดาความจริงข้าจึงไม่จำเป็นต้องปิดบังข้าทำความสะอาดคลังเก็บของส่วนใหญ่และใช้มันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับพันธมิตรจอมปราชญ์ ข้าจะบอกว่าตอนนี้พันธมิตรของข้าเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ดีที่สุดและผู้ใต้บังคับบัญชาระดับสูงของข้าเพิ่งใช้เวลา 3,000 ปีในการบ่มเพาะพลังของพวกเขาในแผนผังราชันหมื่นโลก ตอนนี้ข้ามีปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางมากขึ้นในกองกำลังของข้า เป็นไปตามคาดผู้สังหารกล่าวเขาโลกที่ภาคภูมิใจและคนเลี้ยงแกะรู้สึกหวั่นไหวอย่างมากกับข่าวนี้ความจริงที่ว่าตอนนี้หยางฉีมีปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางมากกว่านั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอย่างแน่นอนบนเส้นทางโบราณสู่เทพเจ้าปรมาจารย์ระดับกลางที่น่าสะพรึงกลัวได้รับการพิจารณาว่าเป็นผู้อาวุโสสูงสุดและผู้นำนิกาย และความจริงก็คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้คนจะไปถึงจุดสูงสุดของระดับที่น่าสะพรึงกลัวในโลกเทพเท่านั้นที่จะเป็นไปได้ กล่าวอีกในหนึ่งระดับน่าสะพรึงกลัวระดับกลางเป็นระดับสูงสุดที่เป็นไปได้ ตอนนี้หยางฉีและผู้สังหารเป็นผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งที่สุดและอยู่ยงคงกระพันที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คนเดียวที่อาจถูกมองว่าเป็นศัตรูข้วนสำหรับพวกเขาก็คือจักรพรรดิแห่งผู้ควบคุมและสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเอง แน่นอนจักรพรรดิได้รับพรจากกองทหารแห่งทวยเทพด้วยสายเลือดและได้รับมอบหมายเป็นพิเศษให้ดูแลปรมาจารย์คนอื่นๆบนถนนโบราณ ถึงอย่างนั้นหยางฉีก็ไม่ได้กังวลอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับเขา คนที่เขากลัวคือสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ เป็นไปไม่ได้ที่คนที่ไม่เคยไปโลกทวยเทพจะไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวสูงสุดแต่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจไปที่โลกของเทพเจ้าและกลับมาสำหรับพื้นฐานการบ่มเพาะของเขามันเป็นไปไม่ได้ที่จะพูด ถ้าเขาได้รับพรบางอย่างในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในโลกทวยเทพมันเป็นไปได้โดยสิ้นเชิงว่าเขาอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวสูงสุดซึ่งจะทำให้เขาสามารถสังหารทุกสิ่งที่ขวางหน้าได้ หยางฉีไม่สามารถเผชิญหน้ากับความขัดแย้งกับเขาโดยไม่ได้เตรียมตัว ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมนุษย์ และความจริงที่ว่าเขายังไม่ได้เคลื่อนไหวแสดงว่าเขามีแผนหลักในการทำงานอย่างแน่นอน เมื่อเห็นหยางฉียืนอยู่ที่นั่นอย่างครุ่นคิดผู้สังหารก็พูดว่าเอาละหยางฉีมุ่งหน้าเข้าไปในส่วนลึกของสุสานที่ยิ่งใหญ่เราจำเป็นต้องไขความลับของมันและหาทางเอาชนะสวรรค์ที่ภาคภูมิใจนั่นคือความหวังเดียวของเรา นอกจากนี้ถ้าเราควบคุมสุสานโดยรวมได้เราก็ควรจะสามารถผ่านเส้นทางโบราณแห่งเทพเจ้าไปยังโลกของเทพเจ้าได้ ข้าแค่กำลังคิดอะไรบางอย่างหยางฉีพูดอย่างใจเย็นคนที่ไม่เคยไปโลกทวยเทพไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดของระดับที่น่าสะพรึงกลัวได้แต่คนที่ไปที่นั่นอาจจะซึมซับกฎเวทมนต์ที่นั่นและกลายเป็นยอดฝีมือผู้น่าสะพรึงกลัวข้ากังวลว่าเราอาจจะกำลังมุ่งหน้าไปทางตันที่นี่ ทันใดนั้นใบหน้าของอีก3คนก็เปลี่ยนไปไม่น่าดูหยางฉีพูดถูก หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งผู้สังหารก็พูดว่าข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะถึงจุดสูงสุดของระดับที่น่าสะพรึงกลัวนอกจากนี้คนที่ไปถึงระดับนั้นจะสามารถกลายเป็นเทพเจ้าได้สร้างร่างกายของเทพเจ้าและสร้างความเป็นเทพเจ้า ในทางกลับกันการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเจ้านั้นเป็นไปไม่ได้ในโลกมนุษย์แล้วทำไมสวรรค์ที่ภาคภูมิใจถึงยอมทิ้งโอกาสที่จะได้เป็นเทพเจ้าด้วยการกลับไปยังโลกมนุษย์นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าพูดได้ว่ามีโอกาสเพียง 50% เท่านั้นที่เขาจะถึงจุดสูงสุดที่น่าสะพรึงกลัว ไม่ว่าเขาจะเป็นหรือไม่ก็ตามเราต้องได้รับแก่นแท้ของสุสานที่ยิ่งใหญ่โลกที่ภาคภูมิใจกล่าวสวรรค์ภูมิใจนั้นลึกลับอย่างลึกซึ้งข้าไม่เคยแม้แต่จะประเมินพื้นฐานการฝึกฝนของเขาแม้ว่าเขาจะทำให้ดูเหมือนว่าเขาอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวข้าเดาว่าเขาแข็งแกร่งกว่านั้นจริงๆท้ายที่สุดแม้จะพิชิตมาหลายปีแต่เขาก็ไม่เคยพ่ายแพ้ นั่นก็จริงผู้สังหารกล่าวเมื่อใดก็ตามที่ข้าปะทะกับเหล่าจอมเวทแห่งโลกอนาคตข้ามักจะได้เปรียบอยู่เสมอแต่เมื่อสวรรค์ที่ภาคภูมิใจปรากฏขึ้นข้ามักจะถูกบังคับให้หนีเสมอถึงตอนนี้ข้าไม่คิดว่าข้าเหมาะกับเขาทางเลือกเดียวคือรวมผนึกเทพเจ้าทั้งสองของเราและปลดปล่อยการโจมตีทำลายล้างกับมัน แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสละตราประทับเราจะสูญเสียมากเกินไป ดังนั้นนั่นไม่ใช่ทางเลือก ไปกันเถอะ ด้วยสีหน้าครุ่นคิดทำให้กลุ่มสี่คนเริ่มบินลึกเข้าไปในสุสานที่ยิ่งใหญ่ โลกอมตะอันดับที่ 3,000 เป็นจุดสิ้นสุดที่แท้จริงของสุสานที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นทางเดินก็หายไปทิ้งไว้เพียงหมอกหนาทึบราวกับความโกลาหลปฐมกาลไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในและอันตรายที่พวกเขาจะต้องเผชิญ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ